นัดรับสองเหรียญด้วยกันนะครับที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับก็คือรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับเหรียญแรกก็จะเป็น เหรียญคาสลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปรับของนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับสองเหรียญด้วยกันนะครับที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับก็คือรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับเหรียญแรกก็จะเป็น เหรียญคาร์ลอสสามนะครับซึ่งเป็นตระกูลของจากประเทศสเปนนะครับถึงแม้ว่าอายุมากครับอายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับแต่ว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับประมาณเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะแต่ว่าถ้าพวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยราคาตกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าขัดล้างมา สังเกตก็คือขาวๆจะมีรอยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนี่ก็จะเป็นเหรียญพวกตระกูลชวายาซีนนะครับรุ่นนี้ก็ราคาหลักร้อยเองครับสองเหรียญนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทเองนะครับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งจะเป็นเหรียญสเปนนะครับชื่อว่า คาร์ลอสสามหนึ่งสองสามเราดูตรงนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับพวกเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่า เหรียญเนื้อเงินเนี่ยถ้าได้มาแบบไหนก็คือขายแบบนั้นเลยครับห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยเนี่ยจริงๆมันจะดำๆแบบนี้ แต่เนื่องจากว่าเจ้าของเขาล้างมานะครับเหรียญนี้ถ้าสิบยี่สิบปีที่แล้วถ้าล้างมาหรือว่าโดนน้ำยามามันก็ กว่าจะกลับมาคืนสภาพเดิมมันก็ยากครับ เนี่ยสังเกตจะมีรอยอยู่ครับ นี่ ถ้าส่องใกล้ๆมันจะเห็นครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยมีรอยนะครับต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆต้องดำๆแบบนี้นะครับเนี่ย
จริงๆเหรียญนี้สภาพสวยอยู่นะครับดำๆนะจริงๆสภาพมันดำปล่อยไว้ดำแบบนี้แหละนะครับ มันถึงจะได้ราคานะครับเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทแต่ว่าพอไปโดนน้ำยาเนี่ยทำให้ผิวมันเสียหมดเลยครับกลายมาเป็นขาวทำให้ราคาตกนะครับเหรียญนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับถ้าว่ามันไปล้างมาหรือว่าไปโดนน้ำยามานะครับ เหรียญที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญตระกูลชวายาซีนนะครับชื่อว่าเหรียญวอลีนะครับ อ่า เหรียญนี้ก็ราคาหลักร้อยเองครับราคาไม่แพงนะ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่า เวลาส่งรูปมาผมประเมินให้ฟรีครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าบางเพจเนี่ยเขาจะหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองหรือว่าใบประกันใบประเมินสินค้าอะไรของเขาเนี่ยเขาจะหลอกเราประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทอันนี้แล้วแต่ความสามารถของเขานะครับเขาจะตีราคาสองเหรียญนี่ราคาหลักแสนเขาจะตีไปทำไมราคาหลักแสนครับ ตีราคาแพงๆเพื่อที่จะโน้มน้าวเรานะครับว่าโอ้ราคาได้หลักแสนเลยนะแต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายให้เขาก่อนต้องโอนให้เขาก่อนประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน อันนี้แล้วแต่เขา เพราะเขาได้เงินที่เราโอนไปห้าร้อยเนี่ยเขาก็จะบล็อกเราทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโลภมากครับราคาแค่หลักร้อยหลักพันนะครับไม่มีราคาหลักแสนนะครับถ้ารุ่นแบบนี้นะฮะผมจะฝากตลอดเลยนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเขา มิจฉาชีพมันเยอะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับดูเพจให้แน่นอนนะครับให้ชัดเจนก่อนนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ
ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าศูนย์สี่เราดูตรงนี้นะฮะศูนย์สามกับศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปดและหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ